สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยเนาะ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับเป็นการเคลม 45 นาที อันนี้คือ action นี้คือเราได้มานะครับฟรีเนาะ เว็บนี้น่าจะมีการลงทุนด้วยเนาะแต่ขอให้แนะนำนะครับ ให้ทำฟรีเนาะอันนี้คือฟรีนะครับ ที่เขาให้เรามาเนาะฟรีๆนะครับ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเนาะ แค่เข้ามาเคลมนะครับ 450 ซาโตชิต่อ 45 นาทีนะครับ อันนี้คือการเริ่มต้นเนาะเราได้มาด้วยเลเวลนี้นะครับเอาขอไปเนาะไม่ใช่เลเวลนะครับ คือ เขาเรียกว่าอะไร อันนี้คือเอาง่ายๆคือฟรีเนาะฟรี ตัวนี้นะครับ จะมีการลงทุนแบบนี้นะขั้นต่ำอยู่ที่ 0.01 นะครับ ถือว่าค่อนข้างสูงเนาะ แต่ขอให้ทำฟรีไปก่อนนะครับ แบบนี้เนาะไม่รู้ว่า จะมาอยู่นานแค่ไหนนะครับทำฟรีก็ได้เยอะเนาะ ทองขั้นต่ำอยู่ที่ 150,000 ซาโตชินะครับ ก็ ลองมันทำกันดูเนาะเดี๋ยวลิงก์สมัครผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนะครับ วิธีเคลมนะครับ เราก็ มากดตรงสีเขียวตัวนี้นะครับ ผมก็จะได้ 45 ซาโตชิตอนนี้ไม่มียอดเงินเนาะ ตอนนี้ยอดเงินของผมก็ยังศูนย์อยู่นะครับ นี่ครับศูนย์อยู่ เดี๋ยวผมจะลองเคลมดูนะครับ ผมก็เพิ่งสมัครมาเนาะ วิธีเคลมนะครับ ให้เรากดไปตอนนี้เนาะที่มี 45 ซาโตชินะ450 ซาโตชิเนาะ ตรงนี้นะครับ กดตัวอื่นมันไม่ขึ้นเนาะมันก็กดตัวนี้เข้าไป จะมี captcha ให้เราก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ captcha เว้นนี้นะครับ อย่าเพิ่งลงทุนเนาะขอให้ทำฟรีก่อนนะครับ เพราะว่าการลงทุนมันก็ค่อนข้างจะสูงเลยนะครับ แต่มีการถอนออกไป ยอดรวมก็อยู่ที่ 0.09 เนาะ น่าจะเปิดมาใหม่แน่ น่าจะเปิดมาใหม่นะครับ เดี๋ยวมาเคนกันดูนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่เนาะ เดี๋ยวมาดูกันเคนกันนะครับ การเคนก็ใช้เคชช่านะครับ แต่เคชช่าของผมอาจจะยากหน่อยเนาะก็ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ รอสักครู่นะ มันก็อาจจะของผม มีเนื่องจากน้องมันเกี่ยวกับมือถือนะ ก็ลองมาเขียนกันดูนะครับว่า เว็บนี้นะครับ เป็นการเคลมที่ค่อนข้างจะได้เยอะเนาะ ก่อนหน้านี้ก็เคยมีเว็บที่เคลมได้เยอะ แต่ก็ยังจ่ายนะครับ แต่เว็บนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะว่าจะ มีการจ่ายยังไงเนาะ ถ้าเราเคลมทั้งวันนะครับ เราก็จะได้ 65,000 เนาะ 64,000 ซาโตชิต่อวันนะครับ ถ้าเราเข้ามาเคลมตรงเวลาเนาะ 3 วันนี้ถอนได้เลยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่เนาะ โอเค พอเก็ตถูกเราก็กดตัวนี้เข้าไปนะครับ เอา ยังไม่ได้เนาะ เดี๋ยวผมลองทำใหม่นะครับ โอเค พอเรานับถอย พอเราได้เนาะ มันก็จะนับถอยหลังนะครับ โอเคได้ตอนนี้ก็จะขึ้น ตอนนี้ก็จะขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ จะเต็มไปสีเขียวหมดเลยนะครับ เราก็มาเคลมได้เนาะ หลังจากเราจะเคลมตอนไหนก็ได้เนาะ มากดตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมยังไม่ถึง1นาทีเนาะ มันก็ยังถอน มันก็ยังเคลมได้เนาะ ขอไปนะ ฟรีนี่นะครับ ฟรีตัวนี้เนาะ เราจะได้มา 46,800 ซาโตชิต่อวันเนาะ ในระยะเวลา1วันนะครับ ถือว่าค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็ลองมาทำกันดูเนาะ มีคนถอนออกไปนะครับ ย่อมรวมอยู่ที่นี่นะครับ 0.09 เนาะ อันนี้คือยอดการถอนของเขานะครับ ก็ยังมีคนถอนไปเรื่อยๆเนาะ ลองมาทำกันดูนะครับ ส่วนตัวนี้คือยอดสมดุล การถอนของเรานะครับ อันนี้คือการฝากเงินเข้ามาเนาะ เป็นการลงทุนนะครับ วิธีเคนก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ วิธีสมัครก็ลองสมัครกันดูนะครับ ถ้า ใช้ตัวเลขแล้วตัวอักษรไม่ได้เนาะ ขอให้ใส่ตัว F กับตัวบวกด้วยนี้ดูเนาะ เพราะว่าผมก็ต้อง เพิ่มเติมด้วย ตัว F ตัวบวกนี่นะครับ ในการ ใส่รหัสผ่านเนาะ แล้วก็อย่าลืมยืนยันอีเมลนะครับ คลิปนี้ก็ขอให้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ถ้าถึงยอดแล้วจะ มาถอนกันดูนะครับ สวัสดีครับ